สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเนตรนพิศ เพ็งไธสงค์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนิวค่ะ ปัจจุบันรับราชการเป็นปลัดอำเภอที่อำเภอเมืองสกลนครนะคะ เคยได้มาที่วัดป่ามงคลธรรมนะคะ ตั้งแต่สมัยที่วัด ยังไม่มี สิ่งก่อสร้างเยอะขนาดนี้นะคะ ตั้งแต่สร้างพระอุโบสถหินทรายนะคะ ก็ได้มาร่วมสร้างด้วยนะคะ ก็เลยได้มาเจอพระอาจารย์รุ่งศักดิ์นะคะ ท่านก็ ตอนเจอครั้งแรกท่านก็เมตตาสั่งสอนเนาะ ปกติท่านก็จะเสียงดังๆนะคะ เราก็จะกลัว <laughs> ก็ ท่านก็จะพยายามสอนให้มีพุทโธให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ เข้าใจว่า ถ้าเราจะภาวนาได้ดีนะคะ ก็ต้องอยู่กุฏิคนเดียวอยู่เงียบๆคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาเจอพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ พยายามบอกสอนว่า พุทโธ ให้มีได้ตลอดนะ ไม่ว่าจะทำงาน หรือว่า ทำอะไรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะขับรถ ก่อนจะนอนเนี้ยค่ะ ก็พุทโธได้ แล้วก็ คือสามารถ พุทโธได้ตลอดนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบ ไปปฏิบัติธรรมเท่านั้น วันที่จะไปปฏิบัติธรรมไปนอนวัดเงี้ยนะคะ ก็คือสามารถ ได้ทุก ลมหายใจเข้าออกเงี้ยค่ะ ก็เลย รู้สึกว่าได้คติธรรมจากพระอาจารย์มาเยอะในเรื่องนี้นะคะ เรื่องในวันคล้ายวันเกิดพระอาจารย์นะคะ ที่จะถึงในวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 นะคะ ก็ ขอ บุญกุศลที่เคยได้กระทำมานะคะ ช่วย อุดหนุนสนับสนุนให้พระอาจารย์นะคะ มีธาตุขันธ์แข็งแรง เบากายเบาจิต แล้วก็ อยู่เป็นแสงสว่างเป็นที่พึ่งให้ญาติธรรมลูกหลาน ตลอดไปเจ้าค่ะ สาธุ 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 เจ้าค่ะ